สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนพาชมบักโมพี่น้อง บักโมยายจีนตาพองได้เดือนหนึ่งแล้ว กำลังสิไล่หน่วยน้อย เก็บหน่วยกกมันออกพี่น้อง ยายจีนพาชมสวนมื้อนี้ เก็บหน่วยกกมันออก เอาหน่วยกลางมัน เก็บไปต้ม พาชมบักแตงโมพี่น้อง ปลูกหม่องเก่านี่ล่ะ จักสิเป็นจั่งใด จักสิตายแล้งหรือตายฝนนี่ เดี๋ยวนี้กำลังต้องการฝนนี่ เป็นหน่วยพอต้มนี่ล่ะพี่น้อง เก็บหน่วยกกมันออก เอาหน่วยปลายหน่วยกลางมัน พุ้นน่ะอีตาพอง ลาวไล่แมลง ลาวเอากาวดักแมลงพี่น้อง จับของลาวดีเด้ล่ะ <laughs> มีแต่แมงว่าแมงทอง แมงวันทองตัวใหญ่ๆ ยายจีนพาชมสวนมื้อนี้ ชมสวนแตงโมยามแล้ง เฮ็ดแตงโมยามฝน ยามแล้งก็เฮ็ดแตงโมน้ำ เอาน้ำใส่ อันนี้รอฝนอย่างเดียว รอฝนอย่างเดียว เก็บบักโมน้อย เก็บหน่วยกกมัน เดี๋ยวมองๆ แม่งๆ ไปลวกไปต้มกับป่นกับแจ่ว หน่วยเล็กๆ ก็เก็บออกเลย เที่ยนี้เป็นหยังจั่งตายเนาะ ตายตับชาบเนาะ แฮงห่างแฮงตายแท้ว่า ได้เดือนหนึ่ง เดือน มื้อหนึ่ง สองมื้อ อิหยังคือหน่วยเฒ่ากว่าหมู่แท้เนี่ย หน่วยใหญ่แท้ว่า มันเฒ่าแล้วเอาออกเลย ต้มบ่ได้ก็เอาถิ่มพี่น้อง แกงส้ม แกงต้ม ย่างเบิ่งนำเคีย หาหมาก อันใดจับอยู่ไกลๆ ก็บ่ได้เก็บพี่น้อง อันใดจับอยู่ใกล้ๆ ก็เก็บออก อันใดอันมันห่วงหมากกกมันก็บ่ได้เก็บ อันจั่งซี้มันอยู่ใกล้เหง้าก็เก็บ วานนี่มาย่างเบิ่งแล้ว บ่ทันได้ใหญ่ มื้อนี้ใหญ่เติบแล้ว ม่องๆ แม่งๆ พี่น้อง แม่งแม่ง อันนี้เป็นจั่งใด อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ อยู่ไกลอยู่ตัวนี้ ก็ต้องเก็บ ตกร่องแล้ว ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วครึ่งกะต่า เก็บสอง เก็บสี่ข้องพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามอิสานบ้านยายจีน